วัสดีค่ะพี่น้อง เจอกันกับช่องคนมักเลาะอีกคือเก่านะจ๊ะทุกคน มื้อนี้คนมักเลาะมาภูมาเขาอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้า ไปจ้ะ ไปเลาะเก็บเห็ดนำคนมักเลาะจ้า พิกัดเก่าพิกัดเดิมจ้าพี่น้อง บ้านหนองห้างเนาะ ตำบลหนองห้าง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะพี่น้อง ไปหาเห็ดนำกันจ้า ตะไคร้จ้า
อยู่เหง้า
เห็ดปวกดอกเดียว
น่ะ ขาสั่น
บ่เป็นหยัง เขาเจ้าขึ้นภูไปจักเนาะ
ขึ้นมัน ขึ้นมันดอก
อ๋อ เห็ดระโงกออกก็ขึ้นแหละ ดอกหนึ่ง ดอกดีมัน ดอกหนึ่ง สวยๆ อยู่ โอ้ย ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้แฮงเห็ดห่างแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง ห่างมากเลยนะ เห็ดปวก มาเลาะป่าชีอีกแล้ววันนี้ ขูดอ่ะ ป
วกตับ ปึ๊บ อุ้ย
<laughs>
เอา
นี่ สองดอกงามๆ จ้า
ได้แต่ดอกงามๆ เขาเจ้ายังสิว่า โอ้ย แต่ดอกงามๆ นั่น เบิ่งนี่
โอ้ย เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง ก็โครงการอีหยังน้อ กินเกือบเบิดดอกนี่ เบิ่งแน่ ว้าว สอง โอ้ย อย่ากี่มันเถอะ
เอามันสิขาหัก นี่ดอกอ่อน
นั่น ดอกหนึ่ง โอ้ย เห็ดไข่ดง นี่เห็ดตะไคร้ดงนะคะ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ขอซะนะ โครงการคนละครึ่ง นี่ สีเขียว
จักเอ
<laughs> ขาหักเลย เรียบร้อย
ถือกิน
ดอกจูมจ้า นี่สมาเปื้อนขี้ดินแท้พี่น้อง โอ้ นี่ โอ้ สวยงาม นี่มา โอ้ย เนี่ย สองดอก นี่ นี่บ่ ดอกหนึ่ง โอ้ย กล้องตั้งบ่อยู่
ก็เอาเหล็กกลางไว้ถึงอีกที
<laughs> น่า ดอกสวย พี่น้อง ดอกใหญ่อยู่เด้อ โอ้ ขาเพิ่น งาม เบิ่งขาเพิ่นเด้อพี่น้อง เห็นว่าดอกเพิ่นจังซี่ ขาเพิ่นเด้อ เอ้ย พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย งามแฮงพี่น้อง งามแฮง พุ้นน่ะ ขาเพิ่นเบิ่งน่ะ ห่างพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเสียใจค่ะ เข้าโครงการไปแล้ว เอาคือกัน เจนอขาเพิ่น อุ้ย เบิ่งพี่น้อง เต็มหน้ากล้องไปเลย อุ้ย บักใหญ่เลย เกือบแม่นมาบ่ทัน เกือบแม่นเฒ่าถิ่ม มึงนี่ดอกใหญ่แฮง ดอกนี่ เห็ดไข่หอมๆ นะจ๊ะ เอ้ย นี่ งาม ไข่ดงสีขาวบ่ตัวนี้ ปาดออกหลายๆ ค่ะ ปาดออกโลด หม่องเปื้อนๆ อย่าไว้ ไข่ดง กินได้เด้อค่ะพี่น้อง บางคนเขาก็ว่าเห็ดเบื่อ นะ ไข่ โอ้ ดอกหนึ่ง นี่ โทสา นี่ ละโงก สองดอก นี่ ดอกหนึ่ง ดอกงาม แต่ว่าก็ใส่ได้อยู่ นี่ดอกหนึ่งจ้า นี่ ได้อยู่ อยู่เทิงโพนพุ้นเด้อ เขียวเขียวสวยๆ เห็ดอะไรอ่ะ อุ้ย เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน โอ้ ก็เปื้อนเลยล่ะ นี่ อยู่นี่ นี่คือเห็ด ตรงนั้นคืองูฟักไข่นะคะทุกคนค่ะ อันนั้นเป็นงูฟักไข่เนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ต้องใช้ความระมัดระวังเด้อพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวแม่เพิ่นสิตื่นเนาะ น่ะพี่น้องเห็นบ่ งูฟักไข่เด้อพี่น้อง นั่นเห็นบ่ นั่น เอ้ย ต้องระวังเด้อ ผู้ใดเข้ามาหาเห็ดพี่น้องจ๋า เดี๋ยวก็สิพ้องูฟักไข่เด้อ งานของเราจ้าทุกคนจ๋า นี่ก็หมานหลายเติบอยู่เด้อ เห็ดตะไคร้นะคะ เห็ดปวกตาบก็มีนะคะ ทุกคนค่ะ พอได้เก็บได้เล็มอยู่นี่ เห็ดตะไคร้ของเฮาดอกงามๆ จ้ะพี่น้องจ้า ดอกตูมก็มีแน่ ดอกบานก็มีค่ะพี่น้อง เห็ดปวกตาบก็มีจ้ะพี่น้อง มันหมานอยู่จ้า เกือบเต็มตาใหญ่อยู่เนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปใหม่จ้า